ครับก็ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมช่องสหายไซชี Channel เป็นช่องที่เราทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปครับ ออกมาหาเห็ดตอนกลางคืนครับนี่ครับ เรามาอยู่ที่บนเขาครับ เขาเขี้ยวเจ้าบ้านครับ มอกเกษตรครับ เห็นมากับจิม เมื่อแล้วไปดงซักคนเยอะ วันนี้มาหาดูบนเขามั้ง นี่ก็หาส่องดูเรื่อยๆครับ ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องสหายไทยชิวเดียว Channel ด้วยนะครับ ไปไงเราก็ ไปหาเห็ดกันดีกว่าครับ
นี่
นี่
นี่นี่
อะไรเจอแล้ว
เนี่ย เอาเข้าแล้วไง
ครับลงรถมาก็เจอแล้วครับนี่ครับ จะเห็นหรือเปล่า นี่
อืม
เจอแล้วครับ ลงรถมาก็เจอแล้วครับ นี่ครับหนึ่งดอก
นู่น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 
นี่
เนี่ย
อีกหนึ่งดอกนี่
เนี่ย
ของวันนี้ครับในดินอีกหนึ่งดอกครับผม นี่ลงรถก็มาเจอเลย
เอาแล้วมันมาก
มาครับคืนนี้
ตรงนี้ให้แล้ว
ไป แขะเลยครับ โอ้ยดินแห้งเนี่ย
ดินแห้งดินแห้ง เฮ้ยข้างล่างชุ่มนะ อือหือหือ
แทงไงแทงหิน
เอาเข้าแล้ว
เอาเขาแล้วมาแล้วครับวันนี้ หาเห็ดตอนกลางคืนครับผม โอ้ย อันนี้ยนต์ปะเนี่ย
อืมหัวยน
โอ้ยังแข็งอยู่ <laughs> ดูไว้ โอ้โห นี่ครับงัดไม่คืนครับ <laughs> มีแต่หิน
อืมหินทั้งนั้นเลย
ต้องค่อยๆแซะไป รอบๆดูเพื่อดูข้างๆก็เพื่อมี เสียงไอ้เจลเลย ข้างในก็อาจจะมีคนห้าครับ <laughs> นี่ครับดอกอ่าสวยๆ
นี่ครับ แบ่งไหน อือฮึ
ไปครับเดี๋ยวเราแข่งกันก่อนครับ เดี๋ยวเราไปหาดูเรื่อยๆครับ ครับก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้หนึ่งเพลงนี้เป็นใหญ่ครับนี่ครับ เลยกันเลยครับนี่ <laughs> นี่ <laughs> เป่งใหญ่กันเลยครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมากครับ <laughs> เดี๋ยวมานั่งแคะกันก่อนครับ
ทำเองอะ ไม่ซื้อมา
นั่นมาซื้อมา ครับมาแคะกันเลยครับ นั่งพักเหนื่อยก่อน อย่าให้มือแขะแขะครับ
อืม
<laughs> นี่ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ นั่งพับเพียบกันเลยครับ <laughs> เราเดี๋ยวเรามาแคะให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่ดอกกัน
โอ้ยก็เป็นดอกใหญ่กันเลย
สวยเลย
โอ้ระดับเรา ห้ามต้องมีเล็กใหญ่ปนกลาง
มีทุกสายนะ
มีผักไหม
นี่ครับไปเรื่อยครับ ยังแค่ไม่หมดนะครับ นี่ยังมีอีก <laughs> นี่อยู่ใต้ ไม่วางอะ วางก็ได้ วางก็ได้ หอบ <laughs> อืม นี่ครับผลงานครับนี่ ใส่กันเลยครับผม อืม <laughs> ฝากหากันต่อครับผม กลับก็มาเจอแล้วครับนี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่ นี่ นี่ครับ ดอกตุ่มๆครับเพิ่งจะโผล่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ยาวไปนี้เลยครับ <laughs> ลามมานี่ครับนี่โอ้โห อย่างนั้นเลยครับนี่ครับ ต่อไปนี่ครับ โอ้วันนี้ม่านที่สุดเลยครับวันนี้ ยอดเลยครับ เดี๋ยวเรามานั่งแคะกันก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ยังแคะอยู่นะครับ พอแทงไม่พอได้ครับหินมันเยอะเนี่ยสภาพ โอ้ หินเยอะมาก เราก็ต้องค่อยๆแทงไปครับ
ตามสภาพนะ
อืมตามสภาพตามสภาพไป คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่เขาจะเข้าไปข้างในกันผมอยู่รอบนอก เดี๋ยวแคสเสร็จก็อย่าลุยกันต่อครับ ครับก็มาเจออีกแล้วครับผมนี่ครับดอก ดูกันครับ <laughs> ดอกใหญ่ครับนี่ครับ
โอ้ย
<laughs> นี่ครับ ก็ไม่กี่ดอกครับหกเจ็ดดอกครับ
รักมาก
สวยเลยครับดอกนี้ ไปนั่งแคะกันก้อนอีกแล้ว สวย ก็ไงเราก็แคะให้กันก้อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายกันดีกว่าว่าเราจะได้ เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราดูตอนช้าตอนท้ายดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นต้องช่วยกันแคะครับ <laughs> ครับก็ จะกลับแล้วครับเดินมาเจออีก สี่ห้าดอกครับนี่ครับ คือช่วยกันเลยครับนี่ ก็คงต้องขอปิดคลิปแค่นี้ครับเพราะว่าได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ก็ผลงานนี้ครับ มาสองสามโล ได้ครับ <coughs> นี่ นี่มือโปรมือขุด ก็ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องสหายสายชิว Channel ด้วยนะครับ ไว้ไปทำคลิปอะไรที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คืนนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับ ไม่นอนมา สองคืนแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม